สวัสดีครับ ผมยศวรรณ สิริพลวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบ Honda Sensing เทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda ครับผม ระบบ RDM with LDW ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบนี้จะใช้กล้องมุมกว้างด้านหน้าในการตรวจจับเส้นแบ่งเลน หากพบว่าผู้ขับขี่กำลังขับเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ ระบบ RDM จะมีสัญลักษณ์เตือนขึ้นที่มาตรวัด พร้อมกับพวงมาลัยสั่นเตือนผู้ขับขี่ หากผู้ขับขี่ไม่ตอบสนองต่อคำเตือน ระบบจะช่วยหน่วงพวงมาลัยเพื่อกลับเข้ามาสู่เลนให้ โดยระบบ RDM with LDW อันนี้ ถ้าหากว่าทำงานหลายครั้งต่อเนื่องกัน ระบบจะมีเสียงเตือนร่วมด้วย และหลังจากนั้นจะหยุดการทำงานชั่วคราว หากขับเบี่ยงออกนอกเลนอีกครั้งหนึ่ง ระบบจะมีแค่เสียงเตือนอย่างเดียว โดยที่พวงมาลัยไม่สั่นเตือน และไม่หน่วงกลับเข้ามาเลนให้ แต่เมื่อเวลาผ่านไประยะหนึ่ง ระบบก็จะกลับมาทำงานอีกครั้ง เงื่อนไขการทำงานของระบบ RDM with LDW จะทำงานที่ความเร็ว เจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะต้องมีเส้นจราจรชัดเจนทั้งสองฝั่ง จะเป็นเส้นประหรือเส้นทึบก็ได้ ระบบจะทำงานได้บนถนนทางตรงหรือทางโค้งเล็กน้อย ไฟเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งปิด และระบบจะตรวจจับว่าผู้ขับขี่ไม่ได้ควบคุมรถ ไม่ได้ควบคุมพวงมาลัย รวมถึงเบรกและคันเร่ง วิธีการเปิดปิดระบบ RDM with LDW นะครับ ก็เราต้องเลื่อนหน้าจอนะครับ ไปหาตัว Safety Support ครับผม แล้วก็กด Enter ลงไป ก็จะเจอตัว สาม ไอคอนครับ มี RDM นะครับ มีตัว Parking Sensor นะครับ แล้วก็ CMBS นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ RDM ขึ้นสีเขียวแบบนี้ แปลว่าตอนนี้เราเปิดระบบ RDM ไว้อยู่นะครับ เปิด Standby ไว้อยู่ ถ้าต้องการจะปิดระบบ RDM ให้กด Enter ลงไปครับ จะเป็น RDM off นะครับ สัญลักษณ์ติ๊กถูกจะหายไปนะครับ สัญลักษณ์ RDM จะเปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ RDM นะครับ เป็นสีเทาอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้คือการปิดระบบ RDM ครับผม ส่วนถ้าเราต้องการจะเปิดนะครับ ก็ให้กด Enter ลงไปครับ ก็จะกลายเป็น RDM on นะครับ จะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ RDM จะเป็นสีเขียว ส่วนสัญลักษณ์ RDM ข้างล่างนะครับ ที่เป็นสีเทาเมื่อกี้ตอนเราปิดจะหายไปนะครับผม นี่เป็นวิธีการเปิดปิดระบบ RDM แล้วก็จะมีวิธีการตั้งค่าด้วยนะครับสำหรับการตั้งค่าระบบ RDM รถบางรุ่นจะตั้งตั้งค่าที่มาตรวัดนะครับ แต่ว่าคันนี้ Honda ซี อาร์ วี จะเป็นการตั้งค่าระบบ RDM ที่หน้าจอกลางครับผม หากเราต้องการจะตั้งค่าระบบ RDM นะครับ ก็ให้เราไปหาเรื่องของ Vehicle Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Driver Assist System Setup นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องนี้ครับ Road Departure Mitigation System นะครับผม สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เตือนแบบไหนนะครับแบบ normal นะครับ แบบ early หรือว่าแบบ delay นะครับ ถ้าแบบ early ก็จะเตือนไวหน่อยนะครับ ออกนอกเส้นนิดเดียวแตะเส้นก็เตือนแล้ว RDM active แล้วนะครับ ถ้าแบบ normal ก็คือปกติ ถ้าแบบ delay ก็คือต้องออกนอกเลนไปเยอะหน่อยนะครับ ออกนอกเลนไปครึ่งคันแล้วถึงจะเตือน RDM ถึงจะ active นะครับผม นี่ก็สามารถตั้งค่าระบบ RDM ได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการเปิดปิดระบบ RDM แล้วก็วิธีการตั้งค่าครับผม ระบบ Honda Sensing เป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยในการช่วยเหลือผู้ขับขี่เพื่อหลีกเลี่ยงการชน หรือลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุในบางสถานการณ์เท่านั้น ไม่ใช่ระบบที่จะทำให้การขับขี่ปราศจากการชน อุบัติเหตุ หรืออันตรายใด ๆ และอาจมีบางสถานการณ์ที่ระบบ Honda Sensing จะไม่ทำงาน หรือทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานรถยนต์ของผู้ขับขี่ ลักษณะการขับขี่ สภาพรถยนต์ สภาพถนน สภาพภูมิอากาศ และปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ทั้งนี้ผู้ขับขี่ควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอ และควรศึกษาข้อมูล วิธีการใช้งาน รวมถึงขั้นตอนการทำงานของระบบต่างๆ อย่างละเอียดในคู่มือผู้ใช้รถ